อ่อนน้อมถ่อมตนเขาไม่ค่อยถือตัวตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กใช่ไหมพี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
อยู่มา 48 ปี
โอ้ เป็นคนแถบนี้เลยใช่ไหมพี่ชื่ออะไรคะน้องน้องน้องสิไหมพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เขาก็ช่วยเลี้ยงเจ้านี่มาแต่เล็ก
นะคะ เห็นแอนนาเขาพูดเหมือนกันว่าเขามีเพื่อนสนิทสองคนเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคน เดี๋ยวเปิดไลฟ์ก่อน
เลี้ยงกันมาแต่เล็ก
อ่าค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆ <coughs> เข้ามาดูกันหรือยังคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ปุ้ยก็เดินทางมาถึงวัดช่างเหล็ก นั่งขับรถมานะคะหลับหลับตื่นตื่นๆคุยบ้างหลับบ้างมากับแอนนาแองจี้นะคะ แล้วก็มาถึงที่วัดช่างเหล็ก เขตตลิ่งชันแล้ว วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมนะคะ แอนนาเขาก็อยากกลับมาสวัสดีคุณแม่ ตอนนี้คุณแม่แอนนาก็หายโควิดดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอกัน อันนี้เรียกว่าข้างๆวัดเนาะ
ส่วนของกุฏิแม่ชี
ส่วนอันนี้เป็นส่วนของกุฏิแม่ชีที่อยู่บริเวณข้างๆ ด้านหลังนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้มาเยี่ยมชมบ้านแอนนากันนะคะ การมาของเราในวันนี้ บอกไว้เลยนะคะว่า เราไม่ได้มาขายสตอรี่เรื่องของความลำบากยากเย็นเพราะว่าจริงๆแอนนาบอกไม่ได้ลำบากเลยแม่ปุ้ยมาดูแล้วก็ไม่ได้น่าลำบากเลยอะ่ะ นี่นั่งอยู่ตรงนี้นานมากนะ ให้แองจี้พาแอนนาเข้าไปดูบ้านเดี๋ยวจะตามเข้าไป นั่งแล้วรู้สึกว่าสบายใจ ลมพัดเย็นมาก แล้วก็ จะบอกว่าอะไรอะสงบอะนี่เราก็เจอซี้เก่าแอนนาอยู่ตรงนี้นะคะสามคน เมื่อกี้แอนนาเล่าให้แม่ปุ้ยฟังว่า มีเพื่อนเล่นที่สนิทสนมกันสองคนน้องผู้หญิงคนผู้ชายคนเนอะแล้วก็คนนี้ชื่อพี่อะไรนะคะ
ก็จะเรียกป้ากบ
ป้าเลยนะคะ
ป้ากบ
ป้ากบอ๋อป้ากบอยู่ที่วัดนี่มากี่ปีแล้ว
47
47 ปีก็เห็นแอนนาตั้งแต่เด็ก ๆเลย แล้วเป็นยังไงบ้าง ตอนที่แอนนามาอยู่ก็ประมาณ7-8 ขวบเนาะน่ารักไหมตอนเด็กๆ ใช่ไหมขาวตาโต แล้วเรียบร้อยไหมตั้งแต่เด็กเลยอ๋อค่ะ แล้วตอนแอนนามาใหม่ๆอ่ะป้ากบก็อยู่ที่นี่แล้ว ค่ะ ก็มีส่วนในการช่วยดูแลน้องด้วยเนาะ
ก็เห็นกันมา
แล้วสองคนนี้เขาว่านี่คือใครหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อแจง
น้องแจง น้องแจงก็แอนนาบอกว่าอายุห่างจากน้อง8 ปีถูกป่ะ เออ แล้วหนูแล้วลูก
ลูกหนูชื่อน้องเดีย
อ๋อนี่เดี๋ยวเขาพูดถึงสองคนเนี่ยแจงกับเดียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเล่นยามเยาว์วัยกับเขาแล้วน้องก็อยู่มา อะไรนะอยู่เห็นกันมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือ story เดียวกันคือพ่อแม่แยกกัน
อ๋อ
ก็คือมาอยู่วัดหนึ่ง
มาอยู่วัดเหมือนกันดีนะกล่อมเกลาอะไรได้หลายอย่างเลยเนาะใช่แล้วตรงนี้ส่วนนี้เป็นอะไรคะตรงเนี้ย
เป็นส่วนของสวดมนต์ค่ะเช้าเย็นทำวัดเช้าทำวัดเย็น
อันไหนคะ พาพี่กบพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ นี่เป็นส่วน สวดมนต์ นี่นะคะ อ๋อที่บอกที่แอนนาสวดมนต์เก่งมากก็เพราะว่า อ๋อสวดเช้าเย็นตรงนี้
ใช่เช้าเย็นที่ทำวัดของเฉพาะแม่ชี
อันนี้เป็นที่ทำวัดของเฉพาะแม่ชีใช่ตรงนี้แหละแอนนาเขาบอกว่าเขาก็
ใช่ พอสวดมนต์เสร็จพอว่างว่า
มาสวดมนต์เช้าเย็นเลย
ก็ ขึ้นมานั่งเล่นกันได้
อ๋อคืออันนี้เป็นเขาเรียกอาคารอเนกประสงค์เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
สวดมนต์เสร็จเด็กๆมานั่งเล่นกันตอนกลางคืนเย็นๆก็เรียนหนังสือก็เรียนที่นี่
เรียนหนังสือ ก็คือเวลาเขียนหนังสือทำการบ้าน
ทำกันบ้านก็มารวมกันที่นี่นะคะ
มานั่งเล่นใช่ ประมาณ
อ๋อนี่แล้วนี่ก็เป็นบ้านของเป็นกุฏิของแม่ชีแต่
ที่อยู่กันมา
ละท่านนะคะที่อยู่กันมาที่นี่มีแม่ชีกี่ท่านคะ
ตอนณวันนี้ประมาณ10
10 ท่าน
ประมาณ10
ค่ะนี่ต้นไม้ที่นี่นะใหญ่ๆเท่านั้นเลยอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
ฮะ ดูมะม่วงต้นนี้ดิโอ้โห
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้นจันทร์ค่ะ
อ๋อต้นจานที่ลูกเหลืองๆ
ใช่ค่ะสองต้นนี้จะเป็นต้นจันทร์เก่าแก่
เก่าแก่มากเลย นะคะต้นไม้
ที่ได้มาไม่มีลูกงั้นโอ้โหนี่โยม
หอมนะคะคุณแม่ชี
นี่งั้นโยมเดี๋ยวแป๊ะเดี๋ยวแป๊ะเดี๋ยวแป๊ะ
อ๋อใช่
กลางคืนมันค่ำนอนมันหล่นอยู่โห
ค่ะ คุณยายก็ได้อยู่เห็นตั้งแต่แอนนาเป็นเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่สิค่ะ
เป็นเด็กเรียบร้อยไหมคะตอนเด็ก
ใช่เรื่องจริงค่ะ เรียบร้อยค่ะเนี่ยเขาซื้อกับหลานชายฉันอีกคน
สีกันมีเพื่อนเล่นด้วย
พอกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เข้าไปรับไปหาเขาแล้ว
ค่ะ วันที่แอนนาประกวดได้ดูกันไหมคะ
โอ้ไม่ชี้ไม่ได้ดู
แม่ชีไม่ได้ดู
มีแต่หลานเช้าขึ้นมาส่งให้ดู
มาดูย้อนหลังตอนเช้าก็ได้เห็นว่าเอ้าเด็กที่ช่วยกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆวันนี้เป็น Miss Universe Thailand แล้วค่ะ
ค่ะจริงๆค่ะ
ดีจังเลยเอาตกใจทำไมล่ะคะคุณยาย
ตกใจ ก็ ตื่นเต้นดีใจด้วย
ตื่นเต้นดีใจนะคะ
จ้าดีมากเลย
เดี๋ยวไปดูห้องแอนนานิดนึง
ให้หนูพาคุณแม่ไป
ไป เดี๋ยวไปดูที่ต้มไข่หน่อย เมื่อกี้เมาส์ถึงที่ต้มไข่อันนี้แอนนาตอนหนูเด็กๆหนูก็วิ่ง เล่น ใช่ไหมตอนเด็กๆก็วิ่งเล่นจะดูเป็นตัวเล็กๆแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเล็กแล้วเพราะหนูตัวสูงแล้ว
ใช่ค่ะอาจจะเพราะใส่ส้นสูงเลยแบบคุณแม่อันนี้ห้องหนูจะอยู่ฝั่ง
อันนี้ห้องไข่
ห้องทวดค่ะ
อ๋อไหนที่ต้มไข่ประจำของหนูคือตรงไหน
คือตรงนี้แต่ว่าเตาแก๊สไม่อยู่แล้วทุกคน
ตรงนี้ อ๋ออันนี้ห้องหนูใช่ไหม
ใช่อันนี้ห้องหนูค่ะ
ห้องแอนนานี่สมบัติเก่าหนูป่ะเนี่ย
เก่าหมดเลย
อ๋อนี่เธอ นี่แล้วทีวีเธอก็ดูเครื่องนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันชอบมากเลยเรโทรมากเลย นี่นะคะนี่เป็นห้องเก่าของแอนนาซึ่งก็ยังคง
มีฝุ่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้อยู่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะมีฝุ่นเทียบไปแล้วมีฝุ่นน้อยนะคะถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยแล้วก็มี <laughs> สมัยก่อนใช่ไหม
สมัยก่อนแล้วหนูก็จะมีแบบสมมติแต่ก่อนหนูเขียนอย่างนี้เต็มเลยนะแม่เป็นเหมือนสูตร
นี่ลายมือหนูเหรอ
ลายมือหนูค่ะตอนเด็กๆตอนแบบจะสอบอะไรเงี้ยก็จะแปะเอา
แปะไว้
ที่เราเห็นบ่อยที่สุดเพราะตรงนี้เป็นโต๊ะที่หนูใช้อ่านหนังสือจะมียังมีหนังสือแบบกองเยอะเลยค่ะ
อ๋อมีหนังสือสวดมนต์ด้วย นี่มีหนังสือสวดมนต์นะคะแล้วก็ในนี้เป็นหนังสืออะไรของหนูเนี่ยหนังสือเรียน
หนังสือเรียนทุกอย่างเลยค่ะ
เก็บใส่กล่องไว้นี่ตู้เสื้อผ้า
อันนี้ก็ที่จริงอันนี้เป็นสายสะพายแรกที่หนูได้นะแม่น่าจะเป็นนางนพมาศ แต่ว่ามัน
ตอนสมัยเด็กๆ
ม.5
ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะนี่ก็ห้องนี้แหละที่แอนนาอยู่อาศัยแล้วก็เรียนหนังสืออ่านหนังสือจนได้เหรียญทองมานักต่อนักแล้วนะคะ นี่สายสะพายนางนพมาศเย็นเลย
เย็นแล้วแม่
น่ารักอ่ะ ดีจังเลยสมัยอยู่ฝนตกแรงๆน้ำรั่วป่ะ
ไม่รั่วแต่น้ำท่วม
นะ
แต่น้ำท่วม
ท่วมมาถึงนี่เลยเหรอ
นี่ค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อพวกแล้วพวกคุณยายๆแม่ชีเวลาน้ำท่วมเดินกันลำยังไง
เดินไปอย่างเงี้ยทั้งนั้น
เก่งมากเลยเอ๊ะมันใกล้คลองเหรอคะแถวนี้
มีคลองชักพระอยู่ตรงนั้น
คลองชักพระ
มาจาก
อ๋อ
น้อยด้วยหลายสาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า น้ำท่วมทุกครั้งที่ฝนตก ห้องน้ำก็คือตรงอ๋อ
ใหญ่ ต้องไปอยู่กันที่บ้าน
แล้วเวลาอาบน้ำอะไรกันอาบตรงไหนคะคุณยาย อ๋อก็เป็นห้องน้ำรวมหญิงเลยดีปลอดภัยดี ค่ะ นี่ แต่ร่มเย็นดีนะคะคุณยาย
เสียดายนะทวดเขา นะ
ใช่เพิ่งเสียไปเองเนาะคุณทวด
80 98แล้ว
โอ้โหตอนที่คุณทวดแอนนาเสีย98ปีเหรอคะ อายุ
ช่วงนี้บูรณะ
ก็เรียนเชิญแฟนๆนะคะช่วงนี้ทางวัดกำลังบูรณะอยู่นะคะใครที่อยากจะทำบุญก็สามารถที่จะมาทำบุญได้นะคะนี่ก็เป็นกุฏิของพวกคุณยายๆที่อยู่กัน
98 97 98
คุณยายแล้วก็ตรงนี้ไว้นั่งตรงนี้พูดถึงร่มเย็นดีนะคะเนี่ยยืนอยู่เนี่ยลมเย็น
ตรงนี้ไม่เย็นนะอยู่ข้างในมันร้อน ร้อนข้างในร้อนจริงข้างในร้อนมาก
ข้างในตรงไหนร้อนนะคะอ๋อในห้องใช่ไหมคะ แล้วเวลา
แต่เขาจะ อยู่ในห้องช่วยเขาก็เปิด
แล้วเวลากลางคืนหน้าร้อนเนี่ยทำยังไงกันคะคุณยาย
ร้อนก็ร้อนพัดลมนะเปิดพัดลม
ค่ะ ก็ กดไลค์กดแชร์กันนะคะวันนี้มาดูชีวิตของแอนนาซึ่งแอนนาก็บอกแล้วว่าคุณยายบอกว่าเรื่องจริงแล้วก็ อะไรนะคะ
บอกก็เรื่องจริง อันนี้มาดูได้
มาดูแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเรา วันนี้เรามาที่ว่าคนเราเนี่ยนะคะ มันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะ
จ้ะ
สามารถจะเป็นคนดีได้หมดใช่ไหมคุณยายค่ะ
ก็อย่างที่ว่าเรียนหนังสือไงแหมบางคนบอกเรียนที่วัดไม่ดี เห็นไหมเขาก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตก็เยอะ
ค่ะ ใช่
นะเรียนโรงเรียนวัด
ค่ะ
โธ่คนเรา
แล้วก็แอนนาก็เรียนโรงเรียนกทมโรงเรียนวัดตั้งแต่เด็ก
เออฮะใช่แล้วก็ไปโรงเรียน
โรงเรียนวัดตลิ่งชัน แล้วก็มาเรียนโรงเรียนกทม
หามาหัน
ค่ะ มหันโรงเรียน
เรียนอะไรต่ออะไร
มหัน เขาก็จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
จ้ะใช่
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ไม่ค่อยมีใครรู้เขาหรอกอีตอนจบมันเขาดีมากไม่ค่อยรู้
เหรอคะตอนจบไม่ค่อยมีคนรู้เหรอคะ
ว่าเขาได้อะไรเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุย
เขาเป็นคนถ่อมตนไหมคุณยาย เป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
เขาไม่ได้ถือตัว
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปนะคะอันนี้ก็ได้พามาเห็นบ้านแอนนาแล้ว
ระวังลูกก้าวระวังลูกเดินน่ะ
อ่ะแอนนา
ระวังลูกระวังระวังลูกนั่งมองเขา
ทักทายแฟนๆหน่อย เดี๋ยวจะ
สวัสดีค่ะ
พาไปชมวัดละ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันแม่นะคะ ยังไงก็ สุขสันต์วันแม่สำหรับแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวแอนนาได้มีโอกาสได้เจอคุณแม่ด้วย ยังไงมาติดตาม
ดีใจไหมวันนี้
ดีใจค่ะไม่ได้เจอตั้งแต่รับมงกุฎตั้งแต่ก่อนประกวดนานมากค่ะในวันนี้ได้เจอคุณแม่แล้วค่ะ
ไม่ได้เจอกันนาน ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ วันนี้เรามาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่า
ใช่ค่ะ
ไม่มีอุปสรรคอะไรที่สำคัญไปกว่าจิตใจของเรา ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ เราไม่สามารถเลือกได้เลยหนูไม่สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้ห้องที่ดีกว่านี้ หรือว่าอยากได้หลังคาที่มีเพดาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรากำหนดอนาคตของเราได้ค่ะ
เห็นไหม
เห็นไหม
เชิญเลย เห็นไหม
มา อยู่อย่างนี้ก็ได้ดีเนาะ
ได้แน่คุณยาย
เขาเรียบร้อยเขาไม่ทะเยอทะยาน
แม่ชีบอก ค่ะ
เขาไม่
ทำไมนะคะ คุณยาย
เขาเรียบร้อยเขาไม่ทะเยอทะยาน
เรียบร้อยไม่ทะเยอทะยาน แต่ว่าวันนี้ก็รางวัลแห่งความดีงามของน้อง
บุญ
ค่ะ ก็ทำให้น้องได้ ประสบความสำเร็จอย่างเช่นวันนี้อ้าวเจอเพื่อนรัก <laughs> อ๋อ
จะร้องไห้จริงเหรอ
เออ
มาหาเดี๋ยวมาหา
ซึ้งไหมลูกซึ้งไหม ไม่กอดพี่เขากอดได้ไม่กล้ากอดเลย
เดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้เดี๋ยว
จะร้องไห้ละ นี่นะคะอันนี้ก็เป็น วัดช่างเหล็กโอ้โหนี่ต้นจันใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะ
งามมากเลย
ค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวได้เห็น อะไรล่ะ ได้เห็นบรรยากาศของ บ้านของแอนนาแล้วนะคะแม่ปุ้ยก็สัญญาแล้วว่าจะพามาให้ชม ก็ชมกันไปนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สิ่งหนึ่งที่ คิดแล้วก็มีความสุขอะ มีความรู้สึกว่าเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ แล้วก็ แบบ ดูแล้วมีกำลังใจอะไม่รู้สิโดยส่วนตัวแม่ปุ้ยเองก็มีความรู้สึกว่าไม่เห็นจะต้องไปท้อไม่เห็นจะต้องอะไรเลยมันสู้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทั้งแม่ชีคนทั้งวัดก็บอกว่าแอนนาเสืองามเอี่ยมเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่สวัสดีค่ะเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานแล้วก็ไม่อยากได้ใครดีแย่งชิงอะไรอันนี้คือคำบอกของแม่ชีซึ่งก่อนหน้านี้แม่ปุ้ยก็ได้นั่งคุยกับแม่ชีแล้วนะคะแต่ว่า แม่ชีที่อยู่กับแอนนามาตั้งแต่เด็กๆก็อายุเยอะกันทุกท่านแล้วนะคะมีไม่กี่เหลือไม่กี่รูปไม่กี่ท่านทุกคนก็ถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วก็หล่อหลอมแอนนางเสืองามเอี่ยมมาให้เป็นในแบบที่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนว่าเราควรจะอยู่กันด้วย ความที่มีจิตใจที่ดีงามต่อกันดีกว่านะคะอย่าอยู่กันด้วยความมีจิตใจที่มันร้ายกาจหรือจิตใจที่มันมุ่ง อิจฉาริษยาทำลายกันโดยที่ไม่ได้เป็นศัตรูกันมาก่อนโดยที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น วันนี้ข้อคิดของการมาในวันนี้เนี่ยนะคะก็ฝากบอกทุกคนว่าอยู่กันด้วยความสุขความสงบนี่มานั่งตรงนี้สุขสงบจริงๆเดี๋ยวก็จะมีการสัมภาษณ์แอนนาเก็บไว้นะคะที่จะทำคลิป นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแอนนาเขาบอกค่ะว่าเขาไม่ได้มาแสดงให้เห็นว่าเขาลำบากเขาบอกชีวิตเขาไม่ลำบากชีวิตเขามีความสุขเขา happy เขามีความอบอุ่นตั้งแต่เด็กๆนะคะที่อาศัยอยู่ในวัดช่างเหล็กเนี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่แอนนาอยากจะมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้แรงบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่า ไม่ต้องสนใจเลยค่ะว่า เราจะเกิดที่ไหนเราจะอะไรยังไงเราสามารถได้ดีได้ด้วยตัวของเราเอง นะคะแล้วก็สามารถที่จะเรียนหนังสือ พี่บีตามให้กำลังใจนะคะแม่ทูลหัวทั้งหลาย แม่ทูลหัว นี่วัดสงบเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเธอไปถ่ายห้องน้องสิเลิศนี่แล้วก็ไปตรงนี้เอง สวัสดีค่ะ เนี่ยนะคะพี่ๆก็มา รีดูบัส <laughs> พี่ๆก็มาให้กำลังใจกันนะคะเป็นไงคะวัดช่างเหล็กดังไปเลยไหมคะพอแอนนาได้เดี๋ยวดู
ดังดังค่ะ วิวบางคนมาทำบุญบอกว่าเขารู้จักช่างเหล็กนะคะแต่พอน้องแอนที่จะเป็นเราบอกว่าเคยมาค่ะ
ค่ะ อ๋อ เคยมาใช่ไหมคะตอนนี้ก็
เออ
บูรณะวัดอยู่พอดีเนาะ
เหรอค่ะดูนะว่า
คุณแม่ซีอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ประมาณแค่7 ปีค่ะ
อ๋อ7 ปีค่ะทันก็ทันน้องอยู่ดี
นะคะ ทานสิทานค่ะทานทั้งย่าชวดเขาทานทั้งตัวเขาอยู่เมื่อก่อนนี้จะอยู่กับย่าชวดเขาอะจะดูแลให้
อ๋ออยู่กับคุณย่าช่วยอายุยืนนะกว่าจะเสีย98เห็นคุณ
อายุยืนค่ะเก้า ใช่ 98ค่ะ
ยายอีกท่านบอก
ค่ะ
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 แล้วเป็นไงบ้างคะจากการที่ได้ เห็นแอนนามา
น้องแอนนาเป็นคนเด็กดีค่ะไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดอะไรอยู่บ้านคือเขาจะกลับมาวันหยุดนะคะเขาก็จะมาช่วยคุณย่าช่วยเขาอะหาข้าวหาปลาให้ย่าช่วย
เขาดียังไงคุณยาย
กินตำหมากให้อะไรนะ
อ๋อ เขาตำหมากเก่ง
คือตำหมากแก่ กำหมากเก่งค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็เป็นเด็กร่าเริงสดใสอย่างนี้ไหม
ก็เหมือนกันเขาจะมีครบเขาไม่ก็ออกไปไหนค่ะเขาจะอยู่กันนะนั่งอยู่สมาหินมีเพื่อนอยู่สองคนอะไรเงี้ยเด็กในวัดนะนั่นนะคะแค่นั้นค่ะ
เด็กน้อยเมื่อกี้ แต่แปลกนะปกติเด็กสาวๆวัยรุ่นก็อยากจะต้องออกไปเที่ยวห้างไปช้อปปิ้งไปอะไรบ้างอะตามภาษาเด็กวัยรุ่นน่ะแต่แอนนานี่พิลึกเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขาไม่ชอบออกไปไหนเขาชอบอยู่อ่านหนังสือ
ค่ะ ค่ะใช่ก็อยู่ในห้องค่ะถึงเวลาเขาจะหาข้าวหานั่นให้ช่วยเขาค่ะ
ใช่ไหมคะ
พอโรงเรียนหยุดปุ๊บเขาก็กลับมาค่ะค่ะมา
ค่ะ
เขาก็จะมาอยู่กับช่วยเขา
ค่ะก็เขาดีในเนื้อแท้เนาะ
เขาน่ารักค่ะ เขาน่ารัก
แล้วก็เห็นบอกตรงนี้ก็เป็นลานวิ่งเล่นของเขาเนี่ยลานตรงหน้าอันนี้หน้าโบสถ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ได้
หน้าโบสถ์นะคะแล้วก็ ตอนนี้คนก็มาวัดช่างเหล็กเยอะขึ้นก็ฝากแฟนๆนะคะถ้าอยากจะมาทำบุญที่วัดช่างเหล็กก็มากันได้เลยก็มาง่ายนะคะอยู่ตลิ่งชันเส้นสายหนึ่ง
เยอะ ขึ้น ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็น วิถีชีวิตนะคะแล้วก็เห็นบ้านของน้องแอนนาแล้วเนาะก็หวังว่าจะเป็น กำลังใจให้น้องใช่ค่ะเพจนางงามหลายๆเพจเนี่ยน่ารักกับน้องมากนะคะ <laughs> ระหว่างยายโนบิตะแอบนี่เขาบอกระวังยายโนบิตะแอบหยิกน้องนะนี่นะ <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะวันนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้ค่ะอย่างน้อย เวที Miss Universe Thailand ถ้าได้ทำอะไรให้ มีประโยชน์บ้างในแง่ของการให้กำลังใจกันหรือว่า cheer up ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ดีแล้วนะคะวันนี้ก็บุกมาคุยกับคุณแม่ชีทั้งหลายเองว่าแอนนาตัวจริงเป็นยังไงก็เป็นเด็กที่เรียบร้อยอ่อนโยนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นตัวเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ติดขนตาเด้งเธออย่าพูดเลยฉันก็แบบให้เขามาต่อขนตาให้ <laughs> นะคะก็วันนี้เดี๋ยวพวกพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็หลายๆเพจเลยเนี่ยก็มาให้กำลังใจน้องเต็มกล้องเลยนะคะ เบสเสือก็มาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะขอบคุณมากทุกคนนี่แม่ปุ้ยจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้พวกเขาไปสัมภาษณ์น้องแล้วเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันเพราะวันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปชีวิตของแอนนาเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกเหมือนกันว่า ชีวิตมันเป็นของเรา มันไม่ได้มีความลำบากอะไรเลยนะคะถ้ามันมองในแง่บวกมองในแง่ที่ตื่นเช้ามามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอาหารรับประทานมีเพื่อนดีๆอยู่ท่ามกลางความแวดล้อมที่ดีแอนนาบอกกับแม่ปุ้ยว่าการที่ได้อยู่กับคุณแม่ชีทั้งหลายเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตมาก
ใช่ นะ
เธอบอกว่าเธอได้ฝึกสมาธิ
ใช่
ได้ฝึกการสวดมนต์แล้วก็ทำให้เป็นคนที่นิ่ง
ใช่ใช่
และทำให้เรียนดี นะคะอันนี้ก็เป็น
เกิดสมาธิ
เกิดสมาธิใช่ไหมคะ
เกิดสมาธิค่ะ
แล้วเวลาสวดมนต์น้องไปสวดด้วยเปล่าคะ
น้องสวดได้ไหมช่วงที่สมมติน้องจะไปเรียนน้องจะสวดกับแม่ชีหัวหน้าก็กลับมา
อ๋อ น้องสวดกับแม่ชีตอน
กับคุณย่าเขาอะไรนะคะ
ค่ะตอนกลางคืนเนาะหนูเห็นห้องสวดมนต์ละโอ้ร่มรื่นมากค่ะก็เอานะคะวันนี้ก็
ค่ะค่ะ ใช่
ก็อย่างนี้แหละคนเราสามารถเป็นคนดีโดยเนื้อแท้ได้จริงๆนะคะมันอยู่ที่ใจของเราวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์ให้ดูอีกค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะฝากความรักความเมตตามาให้กับแอนนาเสืองามเอี่ยมของเราด้วยแอนนา The Tiger นะคะไปก่อนค่ะเดี๋ยวจะนั่งสนทนาธรรมกับคุณแม่ชีต่ออยู่ตรงนี้ลมดีมากเลยค่ะ
ลมดีค่ะลมเย็นค่ะ
ค่ะอ๋อนี่มีบริจาคโลงศพเหรอคะ
มีค่ะ
แล้วก็ใครจะทำบุญก็
ค่ะค่ะ
มาใส่ที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนยากจนหรือผู้ยากไร้เขาก็มาขอบริจาคโลงศพที่นี่
ใช่ใช่เขาบอกว่าถ้าเจ้าพอมาติดต่อเจ้าว่าก็จะให้ลงศพไป
อ๋อก็ให้ไปฟรีๆอ่ะเดี๋ยวจะหนูจะได้ขออนุญาตทำบุญด้วยนะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่านี่นะคะท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนก็ต้องมาจบตรงนี้หมดเลย
ได้ค่ะ
มาจบอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็คิดดีทำดีบ้างก็ได้เนาะอย่าอะไรมากอย่าดราม่ากันมากเลยค่ะเพราะผลสุดท้ายแล้วก็ต้องมาอยู่ในนี้กันนะคะแล้วก็เป็นสัจธรรมจริงๆอะไรที่มันคิดดีทำดีได้ก็ทำไปเถอะนะคะอย่าเวอร์วังอะไรมากไม่ว่าตอนนี้เราจะหลงระเริงอะไรยังไงก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะก็ขออนุญาต ส่งผลบุญที่จะได้ทำบุญร่วมกันในวันนี้นะคะให้กับแฟนๆทุกคนขอให้มีความสุขแล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะคะสวัสดีค่ะ